เอาเห็ดนี่ไปว่าซั่น
เออ
เออจังได๋เอาเห็ดมาให้หลวงตาแหม
โอ้
กอบใส่มือมาจังซี่
ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ วันนี้มาตามแนวทางของอ่าปู่ซำมะนาวครับ เอฟ ซี ครับผมปู่ซำมะนาวเพิ่นสิมีหยังฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไปฟังเพิ่นที่บอกสู่ฟังเลยครับเด้อก่อนที่เขาไปชมคลิปของปู่ซำมะนาว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้ก็แห่งว่ามีโอกาสได้มาอ่าเลี้ยงน้องถุงเงินพาแม่น้อยอ่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพมาเลี้ยงนะครับเนาะอ่าหมู่พวกแล้วก็อ่าผีกุมารต่างๆนะครับ เอฟ ซี ครับผมอยู่ในครับผมในทีมยุบดีนะครับเนาะมื้อนี้ก็อ่าได้มีโอกาสแล้วก็ได้สิไปฟังแนวทางของอ่าปู่ซำมะนาวครับ เอฟ ซี ครับผมว่าเพิ่นสิได้มีแนวทางอะไรฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไปฟังพร้อมๆกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ปฏิได้ได้หลวงพ่อนั่งอยู่วัดนี่ซื่อก็ได้จ้ะ
อืม <laughs>
อยู่ในคลิปอยู่ได้
เอาขับมาแน่เถอะ
ได้
ให้ได้หลายเด้อ
เขียนใส่กระดาษ
พออะไร
เขียนใส่กระดาษให้แน่
มื้อนี้ก็
ให้ลูกให้หลานได้นำเออได้มาฉายหนังให้ลูกให้หลานเบิ่งคือเก่า
ครับได้มาฟัง ครับผม
เออปีกายนี่มาฉายนี่แล้วเนี่ยกลางจอรถจอดกลางจอนี่แล้วฉาย
ไม่ต้องพูดมากเอาไปเลย
ครับผมอ่ะ อาการนมัสการครับปู่ครับอืม
อืมอ่าสาธุสาธุ
โอ้ยโดนแล้วเนาะปู่บ่ได้มาพ้อกันนะตั้งแต่ปีกายเนาะปู่เนาะ
โอ้ยตั้งแต่ปี
เออ
มีว่าแต่ปีกาย
เออ
ข้ามปีเลยล่ะ
ตั้งแต่ เออตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาพุ่นน่ะ
อืม
เออจนว่าฮอดปีนี้
อือหือ
สิเข้าพรรษาอีกแล้วอ่าตัวนี่ค่อยได้มาหาปู่ครับอีซี่ครับผมมามื้อนี้ก็สิตามแนวทางของปู่นั่นล่ะครับ
อันเดียวบ่เห็นนี่แฮงเสื้อคัก
อึ๊บ
อันเดียวบ่เห็นแฮงเสื้อคัก
โอ้
เชื่อกันมาเชื่อ
มื้อนี้มีโอกาสมาเลี้ยงอ่าหมู่พวกของน้องผู้เงินเพิ่น
แดงสิตายมื้อใดก็อย่ามันแต่ว่าข้อยเชื่อเดียวบ่เห็นไปซ้ายให้หลานอยู่นี่โอ้ยหลอดไฟอยู่นี่จอดอยู่นี่เนาะหลอดไฟมีต้นไม้ย่างว่าซั่นตอนก็พื้นลั่นพื้นลั่นเนาะ
เป็นไดปู่ฝันดีบ่ปู่
เป็นเงาเป็นหยังอะนะเพิ่นได้เห็นเป็นเงาเป็นหยังจังซี่ล่ะ
ฝัน ช่วงนี้ฝันฝันแม่นฝันดีอยู่
เออพระอาจารย์จนว่าโอ้มาเบิ่งหนังเมื่อคืนนี่หลายเด้อว่าซั่น
โอ้ เห็นว่างวดว่างหันนั่น
เออผู้เจ้าของ
ได้บ่ปู่
จนบ่กล้าลงมาเบิ่งนำอะนะ
ปู่บ่ได้แต่ว่าโยมได้
ย้าน
โอ้โยมได้ครับผม
โอ้
ญาติโยมเพิ่นมาเพิ่นก็ได้อยู่เนาะปู่เนาะ
เขียนให้แน่เด้อ
ขนาดอยู่ขอนแก่นเพิ่นยังได้
โอ
โอ้้ให้ได้น้ำแน่ให้ได้น้ำแน่
เออ บุญวาสนาเพิ่นอีหลีอ่ะ
ให้ได้รถใหม่แง้มเป็นการเป็นงานที่ได้มาซอย
เออ
อย่ามาอย่ามาอย่ามาเอามาเฮ็ดรถ เจ้ากล้าปาวารณาบ่
เออ เออ
อันไหนครับ
เจ้ากล้าปาวารณาบ่
ว่าไหน
คันคันรวยงวดนี้เจ้าสิมาเฮ็ดไอ้ฐานแท่งน้ำแล้วก็ซื้อแท่งน้ำให้หลวงตา
เออ
กล้าบ่เจ้ากล้าบ่
กล้าขันได้
เออ
เออ
กล้า
คอย
แพงเนี่ย
ตั้งแต่ว่างบเท่านั้นเท่านี้
เออ
เออ
นี่
แพงกว่านั้นก็
เออแพงเนี่ย
บ่ยากเลยเนาะมันบ่
เจ้าสิมาเว้าเงินหมื่นสองหมื่นบ่ได้เด้
โอ้ย โอ้ยมันสิได้หลายปานนั้นบ่ล่ะ
เออ
หวยได้แล้วเขาเจ้าสิซื้อ
โอ
อืม้
กล้าอยู่บ่กล้าอยู่บ่
โอ้ยกล้า
เออ
เจ้ากล้าว่า
แล้วเนาะขันได้
เออ
คันเจ้ากล้า หลวงตาก็สิให้
เออ
ครับครับ
เออเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้ว
เอา ครับผม
อืม
เออ
มันเย็นมันชื้นเด้อฮ้อน
อืม ว่าแต่ย่างว่าแต่ย่างขึ้นไป คันมีผู้มีผู้ผ้าเบาผ้าเฮ็ดแม่นว่าล่ะ
ครับครับครับ
มาต้องปั๊บหล่นล่ะ
แม่นแม่น
อืม
เออเพิ่นมาบอกหล่นล่ะ
แม่น
อืม
ผมเชื่ออีหลียังว่าอยู่หั่นผมนอนอยู่หั่นเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนาะมาฉายหนังปีนั้น
อืม เออ แม่น
อืม
โอ้ผู้ใดสิกล้านอนกลางดงกลางป่า
ครับอืม
อืม
กลางนั่นกลางนี่
ปู่ฝันจังไดปู่อยู่นี่ปู่
ฝัน
เอ่อ
เมื่อเมื่อคืน
ปู่เขียน ปู่เขียนไว้บ่นี่
เขียนไว้แล้ว
อันนี้บ่ โอ้ฝันจังไดปู่เมื่อคืนนี่
ฝันว่า สิไปจับปลา
โอ้
สิไปจับปลาคือยังเฮาเฮาลงไป ในหนองนี่
ครับ
บ่ได้เอาแหเด้
ครับ
บ่ได้เอาบ่ได้เอาหยังทั้งสิ้น
อืม
ครับ
แต่ว่าความหมายนี่ว่าสิไปจับปลา
ครับ
อืม
ปลานี่ลอยอยู่ในหนองน้ำนี่เต็มเลย
ครับ
โอ้ ปลาหลายปานนี้เลือกบ่ถือสิเอาตัวใดไว้ก่อนวะ
โอ
อื้ม
อืม
เอ้าได้มาแล้วจังไดจังไดก็เอาตัวใดก็เอาจับตัวใดได้ก่อนเอาก่อนก็ได้วาจั่งซี้นะ บาดนี้พอได้จับได้ขึ้นมาแล้วปลาเนี่ย
อืม ครับ
แต่ว่ามันมีผู้เฒ่าผู้หนึงบาดเนี่ย
อืม
ย่างขึ้นมามาห้ามห้ามบ่ให้เอา
โอ
เขียนให้น้ำแน่
้
อย่าเอาอย่าเอามันบ่แซ่บตัวนี้ว่าซั่น
พ่อไอ้ เขียนให้น้ำแน่
เออ มันบ่แซ่บปลามันบ่แซ่บว่าซั่นอย่าเอาอย่าเอาว่าซั่น
เออ อืม
เออ เอ้าก็บ่ให้เอาปลาสิเอาหยังล่ะมันมีแต่ปลาอยู่ในหนองนี่ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
เจ้าหน้าพ่อบ้านเจ้าน่ะ
ครับผม
ไปใส่
บ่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 
อืม
กินปลามันบ่แซ่บปู่ว่าซั่น
โอ้
เออ เอา เอาเห็ดนี่ไปว่าซั่น
เออ
เออ จังได๋เอาเห็ดมาให้หลวงตาแหม
โอ้
กอบใส่มือมาจังซี่
ครับ
อันอัน
อืม
โอ้ยคนที่กินปลาเอาเห็ดมาให้เองมันมันสิไปได้กินก็เลยว่าจังซี่นะ
<laughs> ครับ อื
กินเห็ดกินเห็ดเชื่อผมโลด
เออ
เออสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าไปกินปลามันบาปว่าซั่น
เออ โอ
เอ้อ
ครับผม อืม
ห่วยเจ้าคือว่าจังซี่
เออ
บาดนี้เอาไปเอามาได้บัดเอาเห็ดมาให้กอบมือหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเห็ดน่ะไม่ใช่เห็ดดอกขาวๆงามๆมันเถอะไป
เออ
แต่ว่าจักมันเห็ดอีหยัง
ครับ
เบิ่งเบิ่งบ่ออกว่ามันเห็ดอีหยังแต่ว่าเบิ่งแล้วมันเป็นเห็ด
อืม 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 เออ
ก็เอ้าบ่ให้กินปลาให้กินเห็ดเอ้าได้กินหยังก็ก็เอาดอกว่ะ
เออ ครับผม
อืม
ได้ ได้เห็ดหลายปานใดล่ะปู่
ไอ้มันนับเบิ่งมันมันมีแต่ดอกใหญ่ดิบ่แม่นดอกน้อยดิ
ครับ อืม
เห็ดน่ะได้ห้าดอก
โอ้
แล้วก็ไอ้ดอกใหญ่กว่าหมู่นั่นดอกหนึ่ง
อืม
แล้วรองลงมาเนี่ยมันสามดอก
โอ
ดอก้เท่อกันนั่นสองดอก
อืม ครับผม
เออ
อืม อ๋อ ปู่
บัดนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งย่างไปเพิ่นไปไอ้โยมอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าหลวงปู่ว่าซั่น
อืม
หนูเอาอันนี้มาให้ว่าซั่น
เออ
เออเอาไปใส่แกงเห็ดเด้อว่าซั่น้
โอ
เออเอาหยังล่ะโยมเบิ่งเพิ่นแม่นบักหอย
เออ
เอาบักหอยสิไปเคียงสิเห็ดได้ยังไงก็เลยว่าจังซี่นะ
เออ
เออเออบักโอ้ยบักหอยตัวแกงสิเห็ดมันดีว่าซั่น
ครับ
เออแล้วเท
โอ
เท้เทใส่ใส่มือหลวงพ่อจังซี่
โอ้ เทบักหอยในมือ
เออเทบักหอยใส่มือ
อืม
โว้ยมันก็มันก็เหี่ยเบิดแล้วก็เลยว่าจังซี่
เออ
เออมันบักหอยมันมันหน่อยว่าเทใส่มือมันก็
ครับ
หกก็เหี่ยเบิดแล้วก็เลยว่าจังซี่
อืม ครับอืม
หกก็เก็บเอาว่าซั่น
เออ
มันมันบ่หายบ่อันนี้ไปไสดอกว่าซั่น
อ๋อ
หกก็เก็บเอาว่าซั่น
ครับ
อื้อพวกเจ้านี่มันจังได๋ถุงก็มี
เออ
แนวใส่ก็มีเอามาเทให้แต่หลวงพ่อ
อืม อืม ปู่ก็เลยตีเป็นเลขว่าบ่ปู่
มาเบิ่งมาเบิ่งในทำนายฝันตัวนี้ตัวนี้
ครับผม อืม
เบิ่งในทำนายฝันนี่ว่า
โอ้
ฝันว่าได้เก็บเห็ดว่าฝันว่าได้เห็ด
เออ
มันออกในฝันในทำนายมันตัวนี้
ครับ
เพิ่นให้ตัวเดียวเลยให้ชุดเดียวเลย
โอ้
ต่อหลวงพ่อก็ว่ามันคักอยู่
เออ
อืมมันคักอยู่เพราะงวดที่แล้วมันมันตัวไหน
โอ้
งวดที่แล้วมันหก
ครับ
หกตัวไหนหกหกแปดเจ็ด
หก แปดเจ็ดครับผม
เออหกแปดเจ็ดตัวล่างมันตัวไหน
อืม ตัวล่างมัน
หกสาม
หกสาม
อืม
อืม อ๋อ
โอ้ยเลขลาวก็ได้เลข
แต่หลวงพ่อว่า เลขมันบ่ไปไกลกันหรอกมันสิอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ โอ้
แม่นบ่
ครับผม
อืม
อืม
อยู่จังซี่ล่ะ
อืม มันบ่มันบ่หนีแต่เก่านั่นบ่
บ่หนีจากเก่าดอก
ครับ
แต่ก็มักอยู่เอา เอาตัวนี้แม่นบ่ขึ้นมาใส่ตัวนี้
นี่ ร้านสาวที่เคยว่า
เออ
ถ่ายติดนี่นี่
น่าจะ รุ่นได้นะ
อืม โอ้ ครับผม
อืม
อืม มันสิเป็นมาคือสามห้าหนึ่ง
อืม
อ่า สองตัวล่างนี่สิเป็นหกศูนย์บ่ได้
เออสามห้าหกจังซี่
โอ้ ครับผม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กดสมัยก่อน
ตัวตัวนี้เขาไว้นี่ละ
เห็นว่าถ่ายเจ้าของถ่าย
ครับ อ๋อเพราะว่าเขาเทใส่มือให้
อืม
เนาะเนี่ย
อืม เห็ดนี่เขาเทใส่มือให้ว่าติ
อืมอืม
อืม
สมัยก่อน
มือกอบเอา
บ่ขึ้นไปขึ้นไปบางอย่างนี่ก็ได้แต่
ไปเรามาถ่าย
โอ
ตัวนี้
้
เรามาถ่าย
ขึ้นไปบางอย่างนี่ก็ได้หกศูนย์นี่
อืมเออ
คนถามเราว่าสั่นว่าว่า
ว่าสิกิดใส่ข้างหูจนหูจนหูดับพุ่นแล้ว
โอ้ ใส่หูเลยติ
อืม
ป๊าดโธ่กระ
จนหูดับปิ้งพุ่นแล้ว
กระ กระซิบเลย
อืม
เออวันกระซิบธรรมดากระซิบแห้งครับ
อืม
จูงเด็กน้อยอยู่นี่แล้วถ่ายเอาอยู่นี่แล้ว
อื ม ครับ
ก็ลองเอาไป
อืม
นี่เบิ่ง
ครับผมมาพิจารณา
แต่ว่าเลขเลขอยู่นี่มันมันสิบอกกลางเว้น
เออ
หรือสิฝัน
ครับผม
คนอยากมาเบิ่งว่า
ให้ขยับแต้มหนึ่งนะ
คนสมัยก่อน
โอ้ ขยับขึ้นขยับลงครับ
ขยับขึ้น
ขยับขึ้นแต้มหนึ่ง
อืมขยับขึ้น
โอ้เขาดังสามหาหนึ่งนี่เป็นสามหาสองบ่ปู
ก็น่าจะน่าจะขยับไป
โอ้ครับผม
ตัวนี้ก็น่าจะขยับไปคือกัน
โอ
แกไปวัดประจำ
้เป็น หกหนึ่งก็ได้
แกไปวัดประจ
แม่น
อืมเอา
ำเลขห้าน้อยแกก็เข้า
มันมันอยู่นี่มันมันบ่ตรงนี่มันบ่ออกตรงตรงนี่
ครับ
ได้
เออมันสิมันสิขึ้นแต้มลงแต้ม
มันสิขยับอยู่แต้มหนึ่ง อืม
แต่ว่าส่วนหลายมีแต่ขึ้นแม่นบ่ปู
นี่คือตาเดียวที่
ส่วนหลายมันจะขึ้น
ปากกาเนี่ย
เขาเอาเขาเอาน้ำให้เพิ่น
ปากกานี่ไม่หน่อย
เนี่ย แกถ่ายติดนะแต่เขาแกไปติดหรอกบุญวาสนาก็หลายถ่ายบ่ติดนี่
แต่คันผู้ใดสิลงเอาไว้จักแต้มก็บ่ว่ากัน เพื่อกันผ่าน
ครับ
บุญวาสนาก็หลายถ่ายบ่ติด
อืม ก็เห็นว่าเป็นหกสอง
กับเมียเราหรอกคือคนใช้เรา
ขึ้นแต้มหนึ่งนะครับเด้อเพราะว่าอยู่นี่เป็นขึ้นแต้มลงแต้มมาซั่นว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นห้าสองครับ
เมียเราคือคนใส่เรานี่ล่ะ
อืม ครับเนาะ
แม่นถ่ายติด
หาหนึ่งหาสองครับเนาะ
ถ่ายบ่ติดเพราะว่า
อืม
แกไปน้ำสายบุญแล้ว
อ่า
เพราะ
เอาครับ เอฟ ซี ครับ อืม จด
งวดงวดที่แล้วก็ฝันมัน
ครับ
บ่ได้
อืม
ออฟฟิศใหม่
อ๋อ
ไปเบิ่งมันก็ ไว้ทั้งสามสามหก
นี่วันเกิดเจ้าว่าเจ้าว่า
ครับ
ทั้งเจ็ดแปด
เอาทาย
โอ
ทายไปยัง้เป็นจังซี่
มีหมดเลย ทั้งสองบนทั้งล่างเลย
มีเบิดทั้งบนทั้งล่าง
รู้ลูกนี่
แต่ว่าบอกมั่นใจ
อืม
เจ้าว่าบ่
บ่สามหกนี่ไอ้สามหกหกสามนี่มันตัวเก่าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยบ่มั่นใจเลยบ่บอกไผอะนะ
อืม
เลยบอกเจ็ดแปดแปดเจ็ดไป
โอ้ก็เลยเข้าแค่สองตัว
อืมเข้าได้สอง
อืมแต่ว่าหั้งบอกถือบัดอยู่
ทายอันนึง
คือ
ทั้งสามหกทั้ง
แล้ว เจ้าเบิ่งบ่มา
แต่ว่า
อ่า
ทายอีกเทื่อสอง
หกสามบ่บอกไผ
หกสามก็เจ็ดแปดครับ เอฟ ซีครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าอะนะ
อืมครับ
เอาศาลาที่เขาอัน
ก็เลยบ่กล้าบอก
เอาโศกหมันลำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อสามหกห้าเฮ้ยสาม
อันนั้นมาเพิ่นมามั่ง มั่ง หลังคา
ห้าหนึ่งหรือว่าสามห้าสองครับพี่ผม อ่า ส่วนเลขล่างก็คือหกศูนย์หกสองขึ้นไว้แต้มหนึ่งครับ
ที่ห้อยพญานาค
ขึ้นไว้อย่างละแต้มครับ ทั้งบนทั้งล่างครับผม
อืม
จนที่ว่ายุ่งจอดนะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็โศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
คนมาเบิ่ง ห้อยพญานาค
สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะตามแนวทางของปู่ซำมะนาวครับ
ไหลเข้าวัดว่าซั่น
อืมอ๋อขออนุโมทนาผู้
พี่ผมอ่าได้
เพิ่นทำบุญมานำ
ครับผมสาธุสาธุครับ
แม่ใดก็บ่ฮู้แต่ว่า
อ่าคุณแม่น้อยครับผม
เออแม่น้อยบ่เออ
ครับผม
ที่แรกก็บ่มีไผคือว่านี่
อนุโมทนาสาบุญ
สาธุสาธุครับผม
สาธุบุญนำ
เลข